สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ในงวดประจำวันที่ 30 เดือน 11 2564 นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ สาวออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกดังนิดนึงเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ชุดเน้นเราก็จะมี 6 คู่นะคะคัดพิเศษเนาะแล้วก็มีชุดกัน 2 คู่นะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะสำหรับ เมื่อวานสาวออนก็ไม่ได้ลงให้นะคะ ก็ต้องกราบขอโทษเนาะสำหรับพี่ๆ FC ที่ตามสูตรนี้นะคะ สำหรับชุดเน้นในวันนี้ก็จะมี 20 78 43นะคะ แล้วก็ 81 53 45นะคะสำหรับชุดกันก็จะมี 61 08นะคะ แนวทางวันนี้เนาะ ตัวที่สาวออนชอบนะคะ เดี๋ยวเน้นให้เนาะในแนวทางสูตรวัดใจวันนี้นะคะ43 53แล้วก็45นะคะ ในชุดเน้นมี3คู่นะคะพี่ๆ FC ท่านใดชอบก็ลองตามได้สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น08นะคะ แนวทางสูตรวัดใจวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับสูตรนี้เนาะ ก่อนออกไปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆ ที่สาวโอนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะ สำหรับวันนี้พี่ๆ FC ท่านใดชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดประปนกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ